ตรงนี้ด้านบนก็จะมองเห็นลำธาร ที่จะไปเป็นน้ำตก นะครับก็สวยงามดี นี้เราก็จะมาเดินมาตรงเหนือน้ำตกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะกลายลงไป เป็นผาน้ำ ก็จะย้อนแสงเหมือนเดิมถ้าลงไปถ่ายข้างล่าง ก็เป็นวิวที่สวยมากเลยนะ เราจะเดินไปชะโงกดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้แหละครับ ถ้าหน้าน้ำเนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นผาน้ำตกหมดไม่มีสิทธิ์ลงมาเห็นละครับเราก็ เราจะชะโงกลงไปดูนะ โอ้หวัดเสียวพอสมควร น้ำก็ใสสะอาดดีมากเลย ภูสวรรค์ ครับเราก็เดินมาด้านนี้นะครับเพื่อจะมองน้ำตกอีกมุมหนึ่ง ซึ่งมองจากด้านบน ครับเมื่อลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะมา พบกับวิวน้ำตกที่ก็สวยงามมากเลยนะครับดูวิวน้ำตก ก็จะเดินไปใกล้น้ำตกอีกนิดนึง มาตรงนี้ก็จะได้ไอของความเย็นมากเลย โอ้ตรงนี้ก็สวยมาก เย็น ครับตรงนี้ก็ ไอเย็นของน้ำตกเนี่ยก็มา ปะทะร่างกาย ถ่ายนานไม่ได้เดี๋ยวกล้องเปียกนะครับ